สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในคณิตศาสตร์เพิ่มเติม จำนวนจริงนะคะ ในหัวข้อย่อยว่าเศษส่วนพหุนาม พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เศษส่วนพหุนามใช่ไหมคะ นักเรียนดูนะ ให้ พี เอ็กซ์ และ คิว เอ็กซ์ เนี่ยเป็นพหุนามเนาะ ก็คือว่า เหมือนเรียกอันนี้ค่ะว่าเป็นตัวเศษ อันนี้เป็นตัวส่วน ถูกปะ ซึ่งตัวส่วนทำไมคะ ต้อง ไม่เท่ากับศูนย์ เช่น เช่น นักเรียนดูนะ หนึ่งส่วน x อะค่ะ หนึ่งส่วน x x ก็ต้องไม่เท่ากับศูนย์ x ลบสองส่วนด้วย x กำลังสองลบสอง x กำลังสองลบสองก็คือตัว ส่วนใช่ไหมคะ ตัวส่วนก็ต้องไม่เท่ากับศูนย์ นี่ อันนี้เป็นตัวส่วน ตัวส่วนก็ต้องไม่เท่ากับศูนย์ค่ะ เศษส่วนของพหุนามที่กล่าวต่อไปนี้เนี่ยนะคะ นักเรียนต้องไม่เท่ากับศูนย์นะ เช่น ดูตัวอย่างอันนี้ นักเรียนแยกตัวประกอบได้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ เนี่ยให้มาแยกตัวประกอบ ปึ๊บปึ๊บเขาตัดกันก็จริง เขาตัดกันก็จริง มีข้อแม้ว่าเมื่อ x ไม่เท่ากับลบสอง เติมไปอีกตัวหนึ่งค่ะ x ต้องไม่เท่ากับใครด้วย x ต้องไม่เท่ากับลบหนึ่งด้วย เติมไปอีกตัวหนึ่งนะ ขอสีเหลืองก่อน เติมไปอีกตัวหนึ่งนะ นี่ x ต้องไม่เท่ากับลบหนึ่งด้วยนะ อย่าลืมนะ ในหน้าแรกนี้นะคะ ในหน้าแรกนี้นะคะ ชีทหน้าแรกนี่นะ โอเคค่ะ ทีนี้เนี่ย เศษส่วนพหุนามในเรื่องนี้จะมีเรื่องของอะไรบ้าง การคูณ การหาร การบวก การลบ นักเรียนคะ การคูณกันก็เหมือนธรรมดาเนี่ย ดูนะ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนเหมือนกัน เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนเหมือนกัน ต่อมาค่ะ เครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเนาะ กับเศษเป็นส่วน เรื่องนี้สนุก จะให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เราต้องมาดูตัวอย่างค่ะลูก มา พร้อมนะคะ นักเรียนคะ ที่เราเรียนมาทั้งหมดในตอนต้นเนี่ย กำลังจะได้มาใช้ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการดึงตัวร่วม ผลต่างกำลังสอง อะไรเงี้ยค่ะ การแยกตัวประกอบ ดูนะ ครูเก๋จะเริ่มทำข้อแรกค่ะ โอเค อันนี้ครูเก๋จะดึงตัวร่วมนะคะ ครูเก๋เห็นตัวร่วมว่ามีอะไรนะ สอง เอ็กซ์ ครูเก๋ดึงตัวร่วมก่อนนะคะ สอง เอ็กซ์ ครูเก๋รู้ได้ยังไง อ่ะ ครูเก๋คิดตรงนี้ให้ ปึ๊บ สอง x คูณ x เป็น สอง x กำลังสอง ส่วนตัวนี้ค่ะ สอง x คูณสองก็เป็น สี่ x เห็นไหมคะว่ามันมีตัวร่วมก็คือ สอง x กับ สอง x เหมือนกัน ครูเก๋ดึง สอง x ออกมา พอครูเก๋ดึง สอง x ออกมาใช่ไหมคะ ก็จะเหลือเป็นอะไรนะคะ x บวกสอง ทีนี้คูณ คูณ x x ตัวข้างหลังเนี่ยนะ x ตัวข้างหลังเนี่ยนะ ต่อมาค่ะ ตัวเศษเสร็จไปแล้วใช่ไหมคะ ดูตัวส่วนบ้าง ตัวส่วนค่ะ ครูเก๋จะได้วงเล็บ x ลบสามคูณกับในวงเล็บ x บวกสอง ตัวไหนตัดได้ตัดค่ะลูก ตัวไหนตัดได้ตัด ในวงเล็บนี้นะ ครูเก๋ตัด สั้นไปปะ ครูมองไม่เห็นตัด ตัด ย้ำว่าเป็นในนามวงเล็บนะคะ พอตัดไปแล้วค่ะ ครูเก๋เหลืออะไรลูก สอง x คูณ x เป็น สอง x กำลังสอง ครูเก๋เหลือ สอง x กำลังสอง ตัวเศษนะคะ ส่วนตัวส่วนเหลืออะไรคะ x ลบสาม เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ข้อแรกผ่านไปแล้ว ปึ๊บ ข้อแรก ข้อที่สองค่ะ มา ข้อที่สองนะ ข้อที่สองบอกว่า เดี๋ยวขีดเส้นก่อน ครูเก๋แยกตัวประกอบค่ะลูก ครูเก๋แยกตัวประกอบอันนี้นะ ครูเก๋แยกตัวประกอบอันนี้นะ หน้า x กำลังสองค่ะ แยกได้เป็น x กับ x อะไรเอ่ย คูณกันได้สิบ ต่างกันอยู่สาม ก็มีอะไรมั่ง ห้า สอง อ่า ห้า สอง ต่อมาเครื่องหมายตรงกลางเป็นบวกใช่ไหมคะ นี้บวก ลบ เฉพาะตรงนี้นะคะ ครูเก๋เช็ค พจน์ท้ายค่ะ บวกคูณลบ ได้ลบถูกต้อง พจน์กลางค่ะ ใกล้คูณใกล้เป็น ห้า x ไกลคูณไกลเป็นลบ สอง x ห้า x กับลบ สอง x เครื่องหมายต่างกันนำมาลบกันได้ สาม x อ่า ตรงนี้ถูกต้อง แยกตัวประกอบได้แล้วนะ ต่อมาค่ะ อันสุดท้ายก็คืออะไรนะคะ x บวกสอง x บวกสอง ของอันนี้ก็คือตัวนี้นะคะ ต่อมานักเรียนจะเห็น x กำลังสองลบสี่ มันก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ถูกปะคะ แยกได้เป็นหน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง แล้วก็เจอกับอะไรนะคะ x ลบสอง นักเรียนดูค่ะ วงเล็บไหนเหมือนกันตัดได้เลย x ลบสอง x ลบสอง x บวกสอง x บวกสอง สรุปว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ คืนก่อน x บวกห้า ส่วนด้วย x ลบสอง โอเค ข้อสองผ่านไปแล้วนะคะ ข้อสอง อ่า มาดูข้อสามบ้าง ข้อสามค่ะ ข้อสาม หนึ่ง ส่วนด้วย ครูเก๋ขอดึงตัวร่วมก่อนนะคะ ครูเก๋ดึงตัวร่วมจะได้เป็น ดึง x ออกมาค่ะ ก็เหลือ x ลบสี่ โอเคนะ ครูเก๋ดึง x ออกมาจะเหลือเป็น x ลบสี่ เครื่องหมายหารค่ะ ปึ๊บ เครื่องหมายหาร ครูเก๋เปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน โอเคไหม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน โอเคค่ะ ก็จะเป็น x ส่วนหนึ่ง โอเคนะ หนึ่งกับหนึ่งก็ตัดกันหมดไป นักเรียนคะ x กับ x ก็ตัดกันไป หนึ่งกับหนึ่งก็ตัดกันไป คำตอบที่ได้จะเป็นอะไรคะ หนึ่งส่วนด้วย x ลบสี่ โอเคค่ะ หนึ่งส่วนด้วย x ลบสี่ เห็นไหม ผ่านมาสามข้อแล้ว สบายสบายชิวๆ ต่อไปข้อสี่ค่ะลูก ข้อสี่ ข้อสี่ เก๋เลื่อนนะคะ ข้อสี่ อ่า ตัวแรก ครูเก๋ได้เป็น x ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง ครูเก๋เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก่อนนะ ปึ๊บ ก็จะได้เป็น x กำลังสองลบหนึ่ง ส่วนด้วย x บวกสอง โอเคนะคะ ต่อมาค่ะ ครูเก๋ได้ x หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช่ไหมคะ แยกได้เป็นหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง ส่วนอันนี้ค่ะมีวงเล็บ x บวกหนึ่ง คูณกับในวงเล็บ x บวกสอง ตัดใครได้ก็ตัดค่ะลูก x บวกหนึ่ง x บวกหนึ่ง โอเคหมดไป แสดงว่าเราเหลือแค่ คำตอบของเราจะเป็น x คูณกันในวงเล็บค่ะ x ลบหนึ่ง ส่วนด้วย x บวกสองนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วสี่ข้อ โอเค สี่ข้อนะ ต่อมาเราดูมาดูหน้าถัดไปกันค่ะ เป็นตัวอย่างในเรื่องของอะไรคะ การบวกและการลบเศษส่วนของพหุนาม การบวกและการลบเศษส่วนของพหุนาม ก็ใช้หลักการเดียวกันแบบว่าเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการบวกลบเศษส่วนของจำนวนเต็มอะคือทำส่วนให้เท่ากันพูดง่ายๆ ถ้าส่วนมันเท่ากันอยู่แล้ว นักเรียนก็สามารถเอามาบวกหรือลบได้เลย เนี่ย ถ้าส่วนมันเท่ากันอยู่แล้ว นักเรียนก็เอามาบวกกันได้เลย เอามาลบกันได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่ต้อง ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าไม่เท่ากัน ก็ต้องทำให้เท่ากันแล้วจึงจะมาบวกหรือลบกันได้ ตัวอย่างที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ข้อแรกง่ายหน่อย ข้อแรกง่ายหน่อยเพราะอะไรนักเรียนจะเห็นว่าตัวส่วนทำไมคะ เท่ากัน อ่า ดูครูเก๋เขียนนะคะลูก มาค่ะ ครูเก๋ขอเขียนรวมเลยนะคะ เราจะได้เป็น สอง x บวก สี่ บวกด้วย x ลบ สาม ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนเหมือนกันอยู่แล้วนี่ก็คือ x บวก สาม ใช่ไหมคะ นักเรียนดูอะไรเหมือนกันเอารวมกันได้เลยค่ะ สอง x บวก x เป็นเท่าไหร่นะคะ สาม x สอง x บวก x ก็เป็นเท่าไหร่นะคะ สาม x นักเรียนจะได้เป็น สาม x บวก สี่ ลบ สาม ก็เป็นบวก หนึ่ง ค่ะ ส่วนด้วย x บวก สาม โอเค จบแล้วหนึ่งข้อ เพราะว่าส่วนมันเท่ากัน บวกลบเศษส่วนจะต้องทำส่วนให้มันเท่ากันค่ะ นักเรียนมาดูข้อที่สอง นักเรียนจะเห็นว่าตัวส่วนทำไมกันคะ เท่ากัน เอามาลบกันได้เลย โอเคนะ นักเรียนครูเก๋เขียนแล้วนะคะ หนึ่งลบ หนึ่งลบ นักเรียนดูดีๆนะ ลบสอง ต่อมาค่ะ มันเป็นลบ x ใช่ไหม ลบ x ลบลบก็ต้องเป็นอะไรลูก บวก x โอเคนะ ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย x บวกสี่ x บวกสี่ คิดค่ะ x ก็คือ x มีตัวเดียวอะ ลงกับใครไม่ได้เนาะ นักเรียน บวกหนึ่งลบสองก็ได้เลยค่ะ ลบหนึ่ง ส่วนด้วย x บวกสี่ ข้อสองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อุ๊ย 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 สักครู่นะ จ้า เผื่อใครงงตรงนี้ ขออนุญาตมีสี มันคือหนึ่งลบกับ หนึ่งลบกับ ในวงเล็บค่ะ สองลบ x ถ้านักเรียนเปิดวงเล็บออกมา นักเรียนจะได้หนึ่งลบ ลบลบก็เป็นบวก มันก็จะเป็นเหตุผลประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นการใส่วงเล็บนะคะ ว่า ใหญ่ไป โอเค ต่อมาข้อสามค่ะ เป็นการบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนทำไมกันละ ไม่เท่ากันแล้วค่ะ นักเรียนดูนะ ก็เอามาคูณ ครูเก๋ขอเขียนรวมแบบนี้ค่ะ ดูก่อน หนึ่งตัวนี้ค่ะ คูณกับ x บวกหนึ่ง ก็เหมือนฝั่งเนี้ย เอา x บวกหนึ่งมาคูณทั้งเศษและส่วน ส่วนอันนี้ก็จะเอา x มาคูณทั้งเศษและส่วนถูกปะคะ มา หนึ่งคูณกับ x บวกหนึ่ง เจอเครื่องหมายบวกค่ะ อันนี้จะเป็น x ถูกไหม อ่ะ หนึ่งคูณ x ก็ได้ หนึ่งคูณ x ก็เป็น x ส่วนค่ะ x คูณกับ x บวกหนึ่ง ต่อมา คูณก่อนนะ ก็จะเป็น x บวกหนึ่ง บวก x ส่วนด้วย x คูณกับในวงเล็บ x บวกหนึ่งรวมกันค่ะนักเรียนคะตัวไหนรวมกันได้ x บวก x เป็นเท่าไหร่นะคะ สอง x จะได้เป็น สอง x บวกหนึ่ง เราจะได้เป็น สอง x บวกหนึ่งถูกปะคะ ข้างล่างรวมกันก็ได้ เอา x คูณเข้ามา x คูณ x เป็น x กำลังสอง เจอเครื่องหมายบวก x คูณหนึ่งก็เป็น x ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก x ค่ะ โอเค อ่ะ มาดูข้อสี่กันบ้าง โอ้ ข้อสี่ เหมือนกันค่ะ นักเรียนดูดีๆนะ อันนี้เป็น x ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง เหมือนเอาตัวส่วนใช่ไหมคะ เอาสองตัวเนี้ยมาคูณกัน ฝั่งนี้ครูเก๋ก็เอา x กำลังสองลบหนึ่งคูณทั้งเศษและส่วน โอเคนะ ครูเก๋เขียนก่อนนะคะ x คูณกับ x กำลังสองลบหนึ่ง ลบด้วย ลบด้วย สองคูณกับในวงเล็บ x บวกหนึ่ง มาดูตัวส่วนกันบ้าง ในวงเล็บค่ะ x บวกหนึ่ง คูณกับ x กำลังสองลบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวดูข้อพื้นที่ก่อน พอพอพอ ต่อมาค่ะ ครูเก๋คูณเข้านะคะ ครูเก๋คูณเข้า x คูณ x กำลังสองเป็น x กำลังสาม เจอเครื่องหมายลบก็เป็นลบ x ครูเก๋จะได้เป็น x กำลังสามลบ x ค่ะ ต่อมาค่ะ ลบอยู่ข้างหน้า ลบสองคูณ x เป็นลบสอง x ลบสองคูณบวกหนึ่งก็เป็นลบสอง โอเคนะ ครูเก๋จะได้เป็นลบสอง x ลบสอง ตัวส่วนยังเหมือนเดิม ขอไม่ได้ทำอะไร ต่อมานักเรียนเรียนมาแล้ว เดี๋ยวรวมก่อน มีใครรวมกันได้มั่ง ต่อมารวมกัน สองตัวนี้ค่ะรวมกันได้ x กับลบสอง x เราก็จะเป็นลบสาม x ใช่ไหมคะ ครูเก๋จะได้เป็น x กำลังสามลบสาม x ลบสอง ส่วนด้วย x บวกหนึ่ง คูณกับ x กำลังสองลบหนึ่ง โอเค แยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบ จริงๆ ตรงนี้การแยกตัวประกอบก็ต้องใช้อะไรคะ การหารสังเคราะห์ดีกรีเรียงหรือยัง x กำลังสาม x กำลังสองมีป่ะไม่มี อันนี้เป็น x กำลังหนึ่งแล้วก็เป็น x กำลังศูนย์ โอเคครูเก๋ทดด้านนี้นะคะลูก ครูเก๋ทดนะคะ ทดทดทด ใช้สีเขียวมา ครูเก๋ได้หนึ่ง กำลังสามกำลังสองไม่มี กำลังหนึ่งแล้วก็กำลังศูนย์นักเรียนเช็คนะถูกไหมกำลังสามหนึ่งกำลังสองไม่มีเป็นศูนย์ กำลังสามกำลังสองไม่มีเป็นศูนย์กำลังหนึ่งเป็นลบสามส่วนกำลังศูนย์ก็เป็นลบสองโอเคนะคะมา เราลองแหละ ทดอันนี้คือภาคทดโอเคลองดูลบหนึ่ง โอเคลองดูลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบหนึ่งลบหนึ่งรวมกับศูนย์ได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งเป็นหนึ่งรวมกันนี้เป็นลบสองลบหนึ่งคูณลบสองเป็นสองนี่ลงตัวค่ะ ได้ศูนย์ปึ๊บ อันนี้คือการทดนะคะย้ำคือการทดการหารสังเคราะห์ครูเก๋มาเขียนฝั่งนี้ กำลังสามกำลังสองกำลังหนึ่งกำลังศูนย์โอเคนะคะครูเก๋มาเขียนฝั่งนี้ แยกแล้วนะ ลบหนึ่งใช่ปะเขียนตรงนี้นักเรียนต้องรู้นะว่าเราจะได้เป็น x บวกหนึ่ง ต่อมาตรงนี้อะไร x กำลังสอง ลบ x ลบสอง x กำลังสองลบ x ลบสองนะคะ มาค่ะ x กำลังสองลบ x ลบสองค่ะนี่ จากการหารสังเคราะห์เราแยกได้แบบนี้ ส่วนตัวข้างล่างค่ะ ส่วน x บวกหนึ่ง x บวกหนึ่ง ส่วนตัวนี้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแยกได้เป็นอะไรนะคะหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง หน้า เอ้ยยังไม่แยกดีกว่าเอาข้อนี้ก่อนเดี๋ยวไปแยกอันต่อไป โอเคได้ทีละอัน มา จะแยกอันนี้ละ ค่อยๆไปค่อยๆไป อันนี้เขียนใหม่นะ x บวกหนึ่งหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแยกได้เป็นหน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลัง อันนี้เป็น x บวกหนึ่งใช่ไหมคะนี่ แยกตัวประกอบอีกค่ะ x กำลังสองลบ x ลบสอง x กำลังสองลบ x ลบสอง ที่พอไหมอ่ะ อืม แยกได้เป็นอะไรนะคะ สอง หนึ่ง เครื่องหมายลบ นี้บวก เช็คเสมอค่ะว่าถูกต้องไหม ลบคูณบวกได้ลบ พจน์ท้ายถูกต้อง เช็คพจน์กลางนะคะ ใกล้คูณใกล้เป็นลบ สอง x ไกลคูณไกลเป็น หนึ่ง x เครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันได้ลบ x แสดงว่าถูกต้องค่ะ เราแยกถูกต้อง โอเค ถ้าแยกถูกต้องแล้ว ตัดค่ะลูก ตัด x บวกหนึ่ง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  โอเคค่ะ คำตอบที่เราได้จะเหลืออะไรบ้าง x ลบสองส่วนด้วย x ลบหนึ่ง x ลบสองส่วนด้วย x ลบหนึ่งโอเค เรียบร้อย โอเค เรียบร้อย การทดอยู่ข้างๆ ใครมีข้อสงสัยอะไรไลน์มาถามได้เลยนะคะ อันนี้คือเศษส่วนของพหุนามเนาะ ก็คือหลักการทั่วไป การคูณก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนอะไรตัดกันได้ก็ตัดใช่ไหมคะ การหารก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ส่วนการบวกลบก็คือดูเนี่ย ถ้าส่วนเท่ากันก็บวกลบกันได้เลย ถ้าไม่เท่าก็ต้องทำให้มันเท่า แค่นั้นเองหลักการมีแค่นี้ โอเคค่ะ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย